วัสดี เอฟ ซี ฝั่งไทยและฝั่งลาวและต่างประเทศนะคะ มื้อนี้แม่น้องอดามาตาม คุณยายดวงพี่น้อง ยายดวงงวดที่แล้วเพิ่นเข้าเจ็ดเจ็ดเก้าสามตัวตรงๆพี่น้องงวดนี้เพิ่นให้มาแล้วพี่น้องเฮาก็ไปรับชมรับฟังเลยค่ะ ว่าเพิ่นให้ตัวใดไปเลยค่ะ
จังว่า
ได้ยินข่าวว่าแม่ถูกเลขสามตัวตรงตรงพวกหนูแล่นเลยเดะนี่
พากัน พากันกินเหล้าอยู่สาการกับอีบีกับอีบีสอง
หมุนป่ามานี่
ถึกได้ถึงงวดที่ผ่านมาอั่นบ่จ้ะ
เออก็สึกงวดนี้
ถึกเจ็ดเจ็ดเก้าเลยนะ
อ่า
ป้า
เอามาแต่ไสแม่เลข
โอ้ยเรียกกันคนบอก คนบอกว่าอันซื้อซื้อเลขเด้ออันเลขกันเจ็ดเก้าเจ็ดที่แม่ซื้อ
คนเป็นๆนี่บอกว่าจ้ะ
เออ
ฝันบ่แม่
บ่เฮาต้องฝันงวดนี้ล่ะงวดอยู่เดียวนี่
บ่ไอ้งวดว่างหั้นแหม
อืมงวดที่แล้วนะมันจ้ะ
บ่บ่ฝันหยังก็ถือคือเก่าล่ะ
ผู้ใด ผู้ใดบอกแม่
ฮะ
ผู้ใดบอกงวดว่างหั้น
อันยายงา ยายงาบอก
อืม
แม่ป้าแม่ป้า อันธรรมดามันบอกแล้วข้อยก็ว่าซื้อมื้อนั้นคิดว่าจั่งใดบุเพิ่นว่าซื้อซะแม่ล่ะ บอกเหรอปีกายมันออกกันเจ็ดเก้าเจ็ดข้างล่างออกหกหนึ่งงวด
อ
อืม
วังหันเพิ่นบอกเนาะ
ืมอืมอืม
แต่ว่างวดนี้เลยแม่นเจ้าของฝันฝันมือไอ้
ฝันว่าจั่งใดแม่
ได้สามมื้อนี่ฝันว่ามีผู้หญิงสองคนไกลทางมาอีกเลยเลยพากันอวยหน้ากันมาทางเฮียนแม่ อันเฮาเป็นหนี้กันเหลือเหลือเหลือเท่าใดก็ฮือซั่นเหลือเก้าสิบสองมันก็บ้านเลขที่ข่อยเก้าสิบสองนั่น
จ้า
ข่อยเลยว่าเอาอันนี้ฝันซะนี่ข่อยว่าข่อยก็เลยสิซื้อ แต่ว่าเลขเลขข่อยมากนั่นข่อยสิซื้ออายุข่อยนำ
อายุแม่ดวงเท่าใดคะ
โอ้อันบ่แม่นอายุอันพศเกิดศูนย์สอง
ศูนย์สองอายุ
เออ อายุก็สิหกสิบห้า
หกสิบห้า
อืมข่อยว่าเลยข่อยว่าเจ้าหลายตัวหลายมันหลายตัวเลยตนเพิ่นเอาแต่ตัวอันข่อยฝันพ่อหาเพิ่นบ่ถืออยากอายเพิ่น <laughs>
เพิ่นฝันว่าจั่งใดก็เว้าใหม่กันน่ะ
เจ้าฟันนุ่งฟันอย่างไรก็
ฝันว่าผู้หญิงสองคนมา มาย่างมานี่หน้าบ้านข่อยเลยเลยโสกัน
อืม
บ้านเฮาไปหนีกันเหลือเท่าใดเหลือเก้าสิบสองบาท มันเลยพอดีตรงกับบ้านเลขที่ข่อยเก้าสองอ่ะนะ
อืม จ้า
อ๋อจ้าจ้า
ข่อยก็เลยสิซื้อ
เก้าสองหกสอง
อืม
งวดนี้สิซื้อเก้าสอง
กันอืม
แม่น
หกสองซื้อบ่นี่
ข่อยก็บ่ฮู้ล่ะแต่ว่า อันมันมีทุนแล้วมันก็สิซื้อแน่อยู่ล่ะเนาะมันได้ทุนแล้วเออ
กันไหวหัวใจมันกลับหัวไหมจ๊ะหกกับ
เก้าสอง
เออ
เก้ามันตัวเดียวกัน
หกสอง อันแล้วเลขสิตามพ.ศ. เกิดเป็นหยังคือสิตามพ.ศ. เกิด
ข่อยจักข่อยเลยว่าข่อยข่อยนั่งเบิ่งเขาเจ้าสองคนอยู่นี่เขาเจ้าโสกันน่ะอวยมาทางข่อยข่อยก็นั่งเบิ่งอยู่เพิ่นก็โสกันอยู่หนทางนะ
อื ม จ้าจ้า
อวยหน้าเข้ามาบ้านข่อยนี่
ก็เลยคิดว่าเลขมันต้องอยู่นำเจ้าของ
เออข่อยก็เลยคิดว่าข่อยสิซื้ออันพศเกิดข่อยนำ
อืม จ้า
ศูนย์สอง
สรุปว่างวดนี้สิลงทุนเก้าสองกับศูนย์สอง
แม่นเท่านี้ล่ะ
อันหกสองนี่แค่ตัวกัน
เด้ก็บ่จักเนาะข่อยบ่กันจักเที่ย
พวกหนูเขียนกันซื่อ
น่าอันหมู่เจ้ามาหาข่อยนี่ข่อยสิผิดเทื่อละแต้มเด้
ค่ะ
อันซุมหมู่เจ้าบ่มานี่ข่อยสิผิดเทื่อละแต้มสมมุติว่าข่อยได้สองศูนย์แม่นบ่มันออกสองหนึ่ง
ค่ะ
อืม
ข่อยก็ซื้อเด้สองศูนย์แต่ว่าข่อยบ่ซื้อสองหนึ่ง
อืม งวดนี้สิซื้อศูนย์สองกับเก้าสองแต่ว่าตัวกันหกสองพวกหนูเขียนให้ซื่อ
แม่นซื้อเท่านี้ล่ะ เออ
กันไว้พี่น้อง
ๆอืม
เออ
จะซื้อแค่นี้
หกกับเก้ามันตัวเดียวกัน
อืม
ได้สลากกินแบ่งจักใบล่ะแม่
สั่งไอ้ลิ้นไว้สองใบโอ้สั่งไอ้อันหยังก็ลูกเพิ่นลูกแม่ใหญ่อันนี่ล่ะไอ้พี่สาวไอ้ลิ้นนี่ล่ะสั่งเลาไว้กันใกล้มื้อยังสิไปเอานำแม่เลาสั่งไว้สองใบเก้าสอง
อ๋อ แม่เพิ่นขาย
เพิ่นเพิ่นฝากแม่เพิ่นไว้ท่า
อื
แล้วเราเอาเงินไปเพิ่นแล้วเราก็ไปเอา
ม จ้ะ
ข่อยผิดเทื่อละแต้ม
อืม
อันเด็กน้อยที่เคยมาบอกกันสิบ สิบงวด บ่ บ่มาอีกเลยเป็นหยังล่ะ
ข่อยก็บ่จักคือกันแต่ว่าบ่เห็นแต่ว่าอั่นซุเที่ยนั่นมันเป็นจั่งใดบุมันก็คือคือคือจั่งคนบอกเรานี่ล่ะแต่ว่ามันแฮ่งบ่ขึ้นก็ลงแหม
อืม
ข่อยข่อยแฮ่งบ่ซื้อกันไว้จักเที่ยบ่ซื้อแบบว่าซื้อขึ้นซื้อลงนะมันหมดเงินหลายเนาะ
จ้ะ อืม
ลงทุนหลาย
เออมันลงทุนหลายข่อยก็บ่อยากลง
เลยบ่อยากลงทุน
เอออันนี้ข่อยก็ซื้อนำเพิ่นสองร้อยแปดสิบบาทนึงเดะนี่อันได้อันสี่พันเอ็ดนี่
อืม
สามตัวตรงตรง
เออ
อ๋อสามตัวตรงๆแต่
เออ
อันละสองตัวถูกบ่
ทั้งโต๊ด
ถูกทั้งโตทั้งเต็ง
ทั้งโต๊ดทั้งเต็ง
อ๋อถูกทั้งตัวทั้งเต็งทั้งสองตัวทั้งสามตัวก็แม่นล่ะเนาะอืม
เออ แม่น เออ
ฉลองกับยายวีเลยแม่นบ่
เออว้ายนวลกันซะมื้อนั้น <laughs>
<laughs>
สามคนนี่กินหมดกว่าน้อย
สรุปว่างวดนี้สิลงทุนศูนย์สองกับเก้าสองมีส่ำนี้
แม่น เออ
อันหกสองนนทิยาเขียนกันให้ซื่อๆ
เออเพราะว่าอั่นเขา
แม่ดวงว่าสิซื้อส่ำนี้
เออซื้อส่ำนี้แล้วข่อยข่อยมีกระสุนแล้วข้อยก็สิซื้อหลายกว่าเก่าจักหน่อย <laughs>
แม่นแล้วมีกระสุนแล้วมีเงินลงทุนแล้วเนาะ
อืมอังหันซื้อสามสิบบาทนึงเนาะตัวเต็งแหมก็ได้สองพัน
มีกระสุนนะ
อืมงวดผ่านมาเพิ่นถูก
เอ็ดเนาะ
แม่นๆๆ
เจ็ดเจ็ดเก้างวดนี้มันจะซื้อศูนย์สองกับเก้าสองค่ะ
อ่า <laughs>
นนทิยาเขียนหกสองกันให้เฉยๆนะคะเป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทย
อืม ธรรมดากันเนาะ
หนาวบ่แม่
ฮะ
หนาวบ่อยู่จั่งซี้
ก็บ่หนาวปานใดเด้ข่อยเฮ็ดงานเนาะ
อยู่นี่แหมยามมื้อคืนแหม
อืมบ่อยู่ซื่อๆ
โอ้ยามคืนบ่ก็สิบ่หนาวติ
ป๊าด ขนาดพวกหนูอยู่ในบ้านคือหนาวแท้
ผ้าผ้าห่มข่อยนั่นมันเป็นอันเฮ็ดที่นอนก็ได้
อืมจ้ะ
ธรรมดาข่อยสิเอามาใส่ของข่อยสิฮ้อนข่อยสิเปิดทิ่มเด้
จ้ะ
อันนี้บ่ได้เปิดทิ่มเด้นี่ห่มฮอดหัวก็บ่เป็นหยังแหมมันสิหนาวคักอยู่เด้เนาะ
อืม
อืม ก็หนาวแหล้วเนาะ
หนาวแล้ว
อ่าแต่ว่าข่อยบ่หนาวแหม
มาถ้ากับมะนาวมื้อนี้ก็เมื่อวานนี่แม่จ้ะ
อ่า
ทั้งหนาวทั้งลมอยู่ในบ้าน
สองมื้อ
จังว่า
หนาว อยู่ในนอก อยู่นอก อยู่นอกบ้านสิส่ำใดหนูว่า
อ่า
ลมคักลมแน่
ไปหยังก็วังหันไปประเทศลาวคือว่าไปดนอยู่
ไปรัก ไปรักษาเจ้าของนี่แหละจ้ะ
เด้มันไข้บ่นี่หนู
มันบ่เจ็บจ้ะมันยังย่างเป๋คือเก่าอยู่
ติเอาก็สร้างเขาว่าตันบ่เจ็บเปก็ตามมัน
อืม
มื้อนั้นนั่นอยู่เรือนงานว่าสิถามแม่แม่ใหญ่ผาอยู่ว่าอั่นไอ้แป้งมันไปหยังอั่นประเทศลาวว่าสิถามเพิ่นอยู่ก็เลยสวกันไปเรื่องอื่นเลยลืม
จ้ะ
ว่าสิถามข่าวอยู่ว่าเห็นออกมาจากกันเที่ยเนาะ
อืม
แม่ไปดูจากกันกับอีหวีสองหวีนี่ยามแลงแม่นแม่ไปส่งของแม่ก็ไปผู้ละก็คือ
ยังปลูกผักปลูกแตงปลูกหยังอยู่บ่จ้ะเดี๋ยวนี้
ปลูกบักถั่วปลูกอิหยังล่ะ
ปลูกของขาย
อืม
ถั่ว
ปลูกของ
ตาม
บักบวบอิหยัง
ขาย
ส่งตามร้านคือเก่าแม่น
อืม
แม่นแม่น
บ่แม่อืมบ่
ดุเนาะดุ
ได้
ได้หยุด
คักอะเดะ
มื้อละสองร้อย
เลย
อืม
พอได้อยู่พอได้กับข้าวค่ากับข้าว
อืม
อืม
นี่ล่ะก็สิบ่กล้าซื้อเลขหลายมันหยังเดะคันไปเออไปซื้อไปซื้อหมดก็จักว่าหมูจักว่าอั่นไก่
ภาระหลายเนาะ อืม
เลี้ยงฮอดหมู
แม่นห้าตัว
อยู่ไสหมู
อยู่ในเรือนล่ะ
ฮะ
อยู่ในเรือน
โอ้โอ้ฟังทางพู้น
อ๋ออยู่ข้างเรือนอืม
อ่าฟังทางทิศเหนือนี่บักสีดาบ่ทันได้รดน้ำบ่จักเที่ยยาก <laughs> เสีย
<chuckles>
ขยันให้เนาะโอ๊ย
หญ้าไว้ซื่อ
ขุดกะปูไปนี่ขุดกะปูนี่ขุดไปขายบ่หรือจั่งใด
เอาทุกอย่าง
บ่แล้ว
ไว้กิน
เห็นมันรูหลายก็ขุดซื่อๆนี่ล่ะ
อืม
ขุดออกจากนาเจ้าของนะ
จ้ะ
ปูหลาย
มันรูหลาย
ๆอืม
มันจะมีรูลึกรูตื้นแม่นบ่แม่
เออแม่นห่าลางรูก็ลึกห่าลางรูก็ตื้นตื้นค่ะนี่ห่าลางรู
อืม เบิดสิทธิ์แล้วหนูน่ะบ่ได้ไปหากินหาหยังนำหมู่ดอก
อ่า
อ้าวสรุปงวดนี้ฝันน้อยๆส่ำนี้แม่นบ่
หาเป๋ๆน่ะ
เออฝันซำว่าเขาเจ้าย่างมาโสกันอยู่หน้าบ้านเฮาแต่ว่าโอ้ยหน้าเข้ามาพี่มันเป็นบ้านเลขที่แม่ก็แม่สิมัก
อืม
ก็เลยลองเบิ่ง
เพิ่นโสกันว่า
เออผู้หญิงสองคนมาโสกันว่าเฮาเป็นหนี้กันเหลือหลายปานใดเกาะว่าซั่นเหลือเก้าสิบสองบาทอวยหน้ามาทางแม่นี่แหมอวยเข้ามาเรือนแม่
คล้ายๆเว้าคืออยากให้เราได้ยินนำ
เออเขาเจ้าโสกันแต่ว่าเขาเจ้าอวยหน้ามา
แม่นบ่ ก็เลยจะลงทุนเก้าสองกับศูนย์สองคือพ.ศ.
แม่นเออ
เกิดนะคะตัวกันคือหกสอง
ก็เลยว่าเลขมันสิบ่อยู่นำแม่นี่บ่ซั่นนี่เป็นบ้านเลขที่แม่เนาะ
อืม
แม่ก็เลยอือลองเบิ่ง
คล้ายๆเพิ่นเพิ่นสิมาบอกเลขแม่ล่ะเพิ่นก็เว้ากันเพิ่นเพิ่นเว้ากันเพิ่นโสกันแล้วเพิ่นก็ความหมายเนาะ
แต่ว่ามีสองคนผู้หญิงเขาเจ้าโสกัน เออ
อืม
หันมาเบิ่งว่าแม่ได้ยินบ่
แม่น
อืม
จั่งซี้
อ่า
แม่น
นะคะ
ก็ได้ยินอยู่เพิ่นเว้าก็ได้มื้อนั้นมื้อนั้นอั่น
มีส่ำนี้เด้อ ศูนย์สองเก้าสอง
มื้อนั้นก็เสี่ยงอยู่ดอกว่าเสี่ยงเลขอยู่อั่นอั่น
สองคู่ เสี่ยงตัวใดแม่
นายอั่นบ่บ่แม่นเดะอั่นไหว้เจ้าที่นั่นแหมนายอันนั้นว่านายนายหยังก็รวยติเลาว่าเลามามื้อนั้นฝันไปแม่โอ๊ยบ่เดะลูกเดี๋ยวให้แม่อั่นไหว้อั่นเจ้าที่เจ้าภูมิเกินเลยว่าจั่งซี้คันหนูสิเอาสองสามมื้อจั่งมาเด้อก็เลยว่าจั่งซี้ก็อั่นเขามาหาเนาะได้ตนเนาะก็เลยอั่นเลยฝันเลยเลยเสี่ยงก็เลยไหว้หัวบ่อนเลี้ยงไหว้เจ้าที่เจ้าภูมิเรานี่ล่ะก็เลยอั่นเห็นอั่นผู้หญิงสองคนมาโสกันอยู่หน้าบ้านนี่ล่ะ
อืม
อืม
บ่ได้เพิ่นก็บ่ได้บอกตัวเพิ่นก็โสกันว่าเพิ่นล่ะแต่ว่าเพิ่นอวยหน้าเข้ามาบ้านเฮาเรือนเฮาแหมแม่ก็นั่งเบิ่งเพิ่นอยู่นี่โสกัน
คล้ายๆคือเพิ่นจงใจบอกเลขเนาะแม่เนาะ
เออก็แม่ก็เลยว่าลองเบิ่ง
บางทีเพิ่นอาจจะบอกตรงตรงบ่ได้เนาะจ้ะเนาะ
เออ
แม่น
ก็บ่แน่ล่ะแต่ว่าบ้านแม่ก็มาบอกตรงๆดีเนาะธรรมดาก็ได้ก็บ่ค่อยเออ
เพิ่นเคยได้ตรงๆ
จักแล้วค่ะเป็นหนูนะหนูสิบอกเลยสิเป็นผีเป็นเทวดาเป็นอิหยังก็สร้าง
เด้
ถ้ามาต้องบอกตรงๆบอกเป็นตัวเลข
บ่แล้วแม่ก็บ่ได้
ต้องบอกเป็นโตบ่
บอกเป็นตัวเลขบ่
บ่ต้องบอกเป็นปัญหา
บ่อ่าบ่ต้องหาบอกเป็นปัญหาเพราะหยังเพราะว่าหนูเป็นคนโง่คนเก่ามัน
แม่ก็โง่คือกันบอกตัวใดแม่ก็ซื้อแต่ตัวนั้น
หนูแปลบ่ได้ ถ้าบอกคือเลขก็เลขสี่เลขห้าเลขหกเลขเจ็ดก็ให้บอกมาเลย
ก็บอกเพิ่นตั่ว
เออ
อืม
บอกก็ มาบอกก็บอกตรง
อืม
ๆ นะหนูเป็นคนโง่เขลาเบาปัญญาไม่รู้หรอก
อืม อืมอืมหนูไอ
คือจังอัน
ปัญหา
คิวต่ำนะจ้ะ
คือจังสองศูนย์นั่นล่ะ
จ้ะ
ก็ว่าอันก็ว่าสองศูนย์เด้ก็บอกว่าสองศูนย์เด้แต่ว่าแม่หังบ่ขึ้นบ่ลงนะ
อืมออกสองหนึ่งหมดจ้ะ
ออกสองหนึ่งอืมได้แค่แล้วมาบอกอันสุยปิดสุยแปดก็เฮาสินำก็ย้อนว่าแต้มเดียวเนาะแต่ว่าแม่เป็นคนโง่คือคันแม่มักตัวนี้แล้วแม่สิบ่ซื้อไปอีกตัวอื่นมันมันหมดมันเปลืองเงินมันหมดหลาย
แม่นจ้ะ แม่นแม่นจ้ะ หนูสิบอกเลยว่าเทวดาอิหยังก็สร้างถ้าสิมาบอกต้องบอกเป็นตัวเลข
อ่า อ่า
อ้าว ขอบคุณแม่ดวงหลาย ๆ เด้อค่ะ
จ้า
ที่ให้แนวทาง งวดนี้ให้แม่ดวงโชคดี ให้ เอฟ ซี โชคดีนำเด้อ
จ้าโอ้ยอยากให้เพิ่นถือคือหยังเนาะผู้ใดก็ได้อันคือว่าเฮาสิได้เนาะเงินเนาะหายากเนาะ
จ้ะ
แม่นแม่นจ้ะ
แม่นเลขสามตัวซื้อน้อยน้อยก็เป็น
อ่า
เจ็ดเจ็ดเก้าซื้อ
เงิน
เออ
สามสามหาง
อ่า
สามกลับเนาะ
ฉลองเลยบ่ ถูก เจ็ดเจ็ดเก้า
โอ้ยพูดแล้วลูกพี่สองอัน
จับเบิร์ดเลยเหรอ
ฉลองคนเลย
อืม จะร้องกับลูกพี่สองอันแล้วแต่แม่นข่อยบ่ซื้อเขาก็ซื้อสู้ข่อยกินแม้ว่าแต่ข่อยไป